สวัสดีครับ ผมนายพาลินแมวกระโทกวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนใช้ซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Pixlr Express นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ออนไลน์ที่สามารถใช้งานได้บนอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ ไม่ต้องสมัครสมาชิกอะไรเลย คือเราสามารถใช้งานได้เลยครับ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต โอเค นี่เรามาดูหน้าตาของซอฟต์แวร์ตัวนี้กันดีกว่า นี่ Pixlr Express หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะอันดับแรกเลยคือเราก็ต้องกด browse เข้ามา เพื่อที่จะเลือกรูปนะฮะ นี่เราก็เลือกรูปมาเลย รูปที่เราต้องการจะแต่ง คือมันสามารถแต่งได้ทุกที่อะฮะรูป ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ ผมว่ามันมีประโยชน์นะ นี่รูปที่ผมเลือกมาเอาเป็นรูปตอนไปทะเลแล้วกันจำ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 รูปนี้ก็ได้ รูปนี้ในส่วนแรก adjustment นี่ก็จะมีหลายอย่างคือนี่คือ brighten เป็นการเพิ่มไฮไลท์และจุดจุดนั้นจะเป็นหัวบัตรนะฮะ Hue ก็เหมือนกัน Hue นี่จะเป็นแบบในส่วนของแบบเอาไว้ระบายเพื่อที่จะแบบคล้ายๆกับสแตมป์นะฮะสแตมป์ใน Photoshop แบบเกลี่ยพื้นที่ตรงนั้นให้มันเนียนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของ Airbrush ก็คือระบายนะณส่วนนั้นให้มันเบลอนะฮะเนี่ยครับลองระบายไปเนี่ยมันจะเบลอมันจะเบลอเบลอนะฮะตรงหน้าคนนี้ก็เริ่มเบลอไปแล้วนี่ตรงนี้ก็เบลอเบลอเบลอไปแล้วแต่เราไม่ใช้หรอก ในส่วนของ Liquify ส่วนนี้แบบเหมือนจะแบบขยายหรือย่อแล้วณตรงจุดที่บัตรที่เรากดไปนะฮะเนี่ยฮะถ้าเรากดไปมันก็จะขยายขยายไปอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีแบบย่อให้มันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ใช้หรอก ส่วนของโฟกัสนี่โฟกัสก็คือเราก็น่าจะรู้นี่อยู่แล้ว จุดโฟกัส ชัดหน้าเบลอหลังหรือว่าเบลอหลังชัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนี่ ก็ใส่ไปงานนี้โฟกัส ในส่วนของ history history ก็จะเป็นหัวบัตรเหมือนกันนะครับ เอาไว้ระบายแบบ พอเราระบายไปเงี้ยมันจะเป็นเหมือนอะไรยังไงล่ะเหมือนรูปที่เรายังไม่ได้แต่งเนี่ยลองระบายไปเนี่ยครับ มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ เป็นเส้นเหมือนแบบประมาณว่าตรงนี้เรายังไม่ได้แต่งนะอะไรอย่างเงี้ยระบายไปแบบให้เห็นค่าเดิมของมันอ่ะแต่เราไม่เอา cancel ไป นี่ของ crop resize rotate หรือ auto fit พวกนี้เราน่าจะรู้ดีอยู่แล้ว มันดูเนี่ยของ color color ในสีก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นการปรับโทนสีอยากได้โทนเนี่ยอันนี้ผมก็อยากให้มันแบบส้มๆนิดนึง สีก็ไม่อยากให้เข้มมากครับผมก็ลด saturation แล้วก็ลด lightness ก็คือ ความสว่างนะฮะ เพิ่มเลยให้มันดูสว่าง ประมาณนี้ ผมก็กด Apply ก็คือโอเคตกลงละ นี่ในส่วนของ White Balance White Balance ฮะ ก็ ปรับได้ฮะ เป็นปรับส่วนของ White Balance ผมก็จะปรับมาสักแค่32พอ ต่อไป Contrast นะฮะ Contrast ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว นี่คือ Contrast ของแสงแล้วก็ตรงนี้คือความเข้มของรูปนะฮะ นี่ ผมจะปรับไปประมาณนี้กำลังดี ในส่วนเบลอ เบลอนี่คือ จะทำให้ภาพทั้งภาพเบลอนะฮะ แต่ว่าผมว่าไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่า เราไม่ได้ต้องการจะเบลอ ส่วนของ Sharpen Sharpen คืออะไร ลองไปลองกันเลย นี่เห็นไหมฮะ มันจะเป็นจุดจุดจุดนะฮะ รูปแบบมันจะเข้มขึ้นนะมันจะเป็นจุดจุดจุด ผมว่ายังไงล่ะเหมือนใน Lightroom ที่เขาเอาไว้เพิ่ม sensitivity อ่ะ นั่นแหละ มันจะเข้มๆอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ แล้วจะมี noise ด้วยนะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคอ่ะสำหรับรูปที่ผมจะแต่งในวันนี้นะ สำหรับคนอื่นอ่ะไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างครับ Smooth Smooth ก็คล้ายๆกับเบลอร์ครับก็จะภาพมันจะแบบ เบลอน้อย มัน จะว่ายังไงอะ smooth แบบยังให้ภาพดู smooth ดู กลมกลืนกันมากกว่าครับ แต่ว่า มันก็จะเบลอๆนิดนึง พอละ adjustment เรารู้แค่นี้แหละในส่วนต่อไปคือส่วนของ Effect ครับ Effect นี่มันมีให้เลือกเยอะมาก มันเหมือนเป็นแบบฟิลเตอร์ในโทรศัพท์หรือว่าฟิลเตอร์ใน Lightroom อะไรอย่างเงี้ยมัน preset Lightroom อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ลองมาเลือกกันเลยนี่ Creative อันแรกเลย ลองดูดิ Creative มีอะไรบ้าง นี่ก็แบ่งเป็นสองโซนอย่างนี้เลย เห็นกันง่ายๆเลย ก็โอเคนะ แต่ไม่ค่อยชอบอ่ะ มันเท่ไปอ่ะ ยังกลับ อันไหนดีว่า Creative น่าจะไม่เหมาะกับเรา Default มาดูส่วนของ Default เฮ้ย นี่สวยเลยเนี่ย ลดแสงลงสักหน่อย คือไอ้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือว่าฟิลเตอร์สามารถใส่ซ้อนกันได้หลายฟิลเตอร์ครับ เพียงแค่เรากดแล้วก็ไอ้นี่ apply มา เอาเรากด apply ไป นี่เห็นไหมมันก็จะซ้อนกันละสองอัน แล้วเราสามารถใช้อื่นเพิ่มอีกคอยดูนะ ผมใช้ default เหมือนเดิมแหละ แต่ผมไปเลือก อยากให้มันแบบมีแสงสีม่วงมาตรงนี้ด้วย ผมก็อยากเลือกอันเนี้ย นะ เลย ลดลงบางๆ ก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะกินม่วงเข้ามาแล้ว ครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของ overlay overlay นี่คือเส้น หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับโฟกัสอ่ะคือแบบ เป็นจะว่าเป็นกราฟิกก็ไม่เชิงอะครับ นี่ใส่มันดูน่าสนใจขึ้นมานิดนึง ถ้ามันมีแล้วภาพมันก็ดูน่าสนใจขึ้นมาฮะ มีเยอะครับอันนี้ในส่วนของไฟนะ overlay แบบไฟ มีเยอะมากนะจริงๆอ่ะเนี่ยมีทั้งเงา มีทั้งเส้นหรือว่า แม้กระทั่งรอยแตกนี่ อันนี้ไม่ใช่ดินดาว นี่ถ้าเราอยากใส่ดาวเราก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหม Apply แล้วก็เป็นในส่วนของ adjustment ใหม่ history เราก็ลดลงหัวบัตรลด30แล้วก็ ระบายไปเลยครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มัน เนี่ยอยากให้มันมีดาวแต่ว่าไม่อยากให้มัน มีดาวติดอยู่ตรงหัวคุณอ่ะ เราก็ระบายออกเช่นในส่วนของ history ระบายออกนะ ออกได้ง่ายๆเลย เห็นไหมฮะนี่ตรงเรือจะเป็นเหมือนแบบดาวเป็นน้อยเป็นอะไรพวกนี้ กด apply ไปเลย ส่วนต่อไปก็คือส่วนของ border คือกรอบนะฮะเนี่ยกรอบมันจะมีหลายแบบมากๆมันใส่แบบใส่แล้วมันดูไม่สวยอะ เนี่ยนะเป็นกรอบมันจะมีหลายอย่างให้เลือกเราลองเลือกดู นี่ส่วนต่อไปคือสติกเกอร์ น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสติกเกอร์ เห็นไหมฮะเรากดมาแล้วก็แค่กดปุ๊บสติกเกอร์ก็มาอยู่นี่ละ2สติกเกอร์ กด apply ไป ครับ แล้วนี่คือ text นะฮะ text ก็สามารถใส่ text ใส่อะไรได้เลย แล้วก็พิมพ์ที่ช่องนี้นะฮะ อย่าแนว นี่ text ฟอนต์สวยมากเลย เลือกฟอนต์ได้ด้วย ฟอนต์ของ ฟอนต์ในนี้มีให้เลือกเยอะมากเลยนะฮะในซอฟต์แวร์ตัวนี้ มันจะไม่ใช่ฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ แต่มันจะเป็นฟอนต์ที่แบบอยู่กับซอฟต์แวร์ของมันเลย ผมว่ามันสะดวกดีนะแบบใช้โปรแกรมอะไรพวกนี้ฟอนต์เฟินเราก็ไม่ต้องโหลดอะไรอย่างเงี้ย เราเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้ามาใช้งานได้เลยก็กด Apply นี่ครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับรูปนี่กดเซฟตรงนี้เลยครับเซฟนี่ปรับคุณภาพเป็น 100% เลยเพื่อที่ความคมชัดแล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ ยานแนว 1กดเซฟไปเลย ไว้ที่เดสก์ท็อปเลย เอารูปก็จะไปอยู่ที่เดสก์ท็อปแล้วนะฮะอันนี้ นี่เป็นไง บอกแล้วนะฮะว่าใช้ง่ายมากเลยครับโปรแกรมนี้แบบแค่เพื่อนๆแบบ มีความรู้เรื่องแต่งรูปนิดหน่อยก็ สามารถใช้ได้แล้วฮะ ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า เวลาที่เราไปเดินทางไปไกลอย่างเงี้ยแล้วแบบเราอยากลงรูปหรือว่าอยากแต่งรูปของเราเนี่ย เราแบบไม่รู้จะแต่งที่ไหนแอปนู่นแอปนี่ก็ไม่มีมือถือก็ทำได้นะครับมือถือเราก็เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็เข้าไปที่นี่เลย pixlr express.com นี่ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เลย สะดวกมาก ครับสำหรับผมก็ขอจบ การนำเสนอการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ